พยากรณ์อากาศนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องขออนุญาตเรียนตามตรงเลยนะครับว่า กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในทุกมิติตั้งแต่ระบบการตรวจวัด และจนมา ประมวลผล และจนกระจายไปสู่พี่น้องประชาชนเนี่ย เราใช้ เทคโนโลยีที่ทันสมัยให้รวดเร็วทันเวลา แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันท่วงที ก็คือ ตั้งแต่เรดาร์ตรวจอากาศ จนมาระบบประมวลผลจนสู่แอปพลิเคชัน บนสมาร์ทโฟนบนมือถือเนี่ยให้ประชาชนสามารถสืบค้นได้ และที่สำคัญที่สุดที่เราเปลี่ยนไปจากเดิมที่เห็นชัดเจนคือภาษาที่ใช้ เราใช้ภาษาง่ายๆ และประชาชนเข้าใจเอาไปใช้ได้เลย เปลี่ยนแปลงจากภาษาที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่อาจจะเข้าใจยาก แต่เราต้องยึดโยงภาษาวิทยาศาสตร์มีไว้เพื่อเป็น หลักวิชาการที่เป็นทางวิชาการที่เป็นราชการที่ต้องดำเนินการไปด้วยครับ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจและสามารถใช้ได้ทันท่วงทีจากที่เราเคยประเมินไว้ขณะนี้นะครับ เราสามารถบอกประชาชนได้ 90% ครับ ที่สามารถ ตรงเที่ยงตรงแล้วก็ใช้งานได้ทันทีครับ
ประชาชนสามารถ ใช้ ความอุตุนี้ไปใช้ประโยชน์ได้มากแล้วทางอุตุนี้มีการพัฒนาที่จะลงสู่ประชาชนให้รับรู้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องเรียนตามตรงนะครับเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ ตั้งแต่เราให้ข้อมูลที่ไปสู่ประชาชนเนี่ยสามารถใช้ในการดำรงชีวิตในภาวะปกติ ที่แต่ละสาขาของแต่ละท่านใช้ในการท่องเที่ยวใช้ในการอุตสาหกรรม ใช้ในการพี่น้องประชาชนในเกษตรกรเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการทำไร่ทำนาหรือทำเรื่องเกษตรที่แต่ละสาขาวิชาชีพ ซึ่งเรามีการบอกข้อมูลระยะยาว ที่เป็นเดือนหลาย ๆ เดือนระยะกลางระยะสั้นซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้ทันท่วงทีในเรื่องของดูแลเรื่องของถ้าเกิดภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ตรงนี้เองเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็เรียนว่าเรามีเครื่องมือ ที่เปลี่ยนแปลงต่อไปในอนาคตเนี่ยทุกตำบลเนี่ยเราจะมีเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่ตั้งในพื้นที่สามารถประมวลผลแบบละเอียดกว่าเดิมและเข้าส่วนกลางเป็นแบบทันที แล้วก็สามารถแจ้งในท้องถิ่นได้ใช้ได้ทันทีตรงนี้เป็นสิ่งที่เราพัฒนาขึ้น แล้วก็การให้ความรู้การสร้างเครือข่าย การให้ข้อมูลพี่น้องประชาชนผ่านสายด่วน 1182 มีเว็บไซต์ที่ทันสมัย tmd.go.th มีเว็บมี Facebook มีสถานีวิทยุกระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยาอีก 5-6 สถานี ซึ่งมีไว้ทั้งพื้นที่ส่วนกลางและภูมิภาค ตอนนี้เองเราอยากจะกระจายให้รู้ทุกพื้นที่ตั้งแต่ใช้ พูดง่ายฮะวิทยุที่ชาวบ้านใช้ฟังตามไร่ตามนาในพื้นที่ที่มีสมาร์ทโฟนพื้นที่ทันสมัยก็สามารถดูได้ครับคือทุกมิติครับแล้วก็ลงลึกถึงหอกระจายข่าวแล้วก็ให้ประชาชนใช้ได้ เช่นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับภาคเหนือเราเนี่ยอาจจะมีผลกระทบเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยเราก็จะกระจายไปยังทุกพื้นที่ทั้งองค์การส่วนท้องถิ่นจังหวัดเอาไปใช้งานได้เลยก็เรามีอยู่ทุกพื้นที่ครับ ครับตอนนี้ต้องเรียนว่าพายุที่มีก่อตัวใน มหาสมุทรแปซิฟิกหรือในทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับขออนุญาตเรียนว่าที่ชื่อว่าไม้สักเนี่ย ไม่ได้มาไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยใดๆเลยทั้งทางตรงและทางอ้อม เขาเคลื่อนตัวไปทาง คาบสมุทรเกาหลีซึ่งคนละพื้นที่ คงจะไม่มีผลกระทบใดๆกับเราแต่พื้นที่ภาคเหนือ เองก็ดีภาคอีสานตอนบนเองก็ดีภาคกลางตอนบนรวมไปถึงภาคตะวันออกยังได้รับผลกระทบจาก ร่องฝนหรือร่องมรสุมที่จะพาดผ่านลงมาในวันพรุ่งนี้ในช่วงของวันที่ 31 12 เนี่ยปริมาณฝนก็ยังตกในพื้นที่ที่มีร่องฝนพาดผ่านก็ปริมาณจะไม่มากเหมือนกับสัปดาห์ก่อนๆที่ ได้รับผลกระทบแต่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอยู่แล้วเป็นพื้นที่เปราะบางที่มีน้ำอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วถ้าอยู่ข้างทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มต่ำหรือพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะจังหวัดที่เคยได้รับผลกระทบครับ